คุณเคยเห็นซีอีโอผู้เย็นชาที่ไม่มีใครกล้าเข้าหากลับสั่นไหวเพราะแค่พนักงานเสิร์ฟคนเดียวไหม คืนนี้ในร้านอาหารหรูเหตุการณ์เล็กๆจะเปลี่ยนชีวิตเขาไปตลอดกาลสายตาและรอยยิ้มของเธอจะทำให้เขารู้สึกสิ่งที่เขาไม่เคยรู้สึกมาก่อน คุณคิดว่ามันเป็นแค่ความบังเอิญหรือความลับบางอย่างที่ซ่อนอยู่ ติดตามเรื่องราวนี้เพราะความจริงกำลังถูกเปิดเผยทีละนิดและคุณไม่อยากพลาดวินาทีเดียว ค่ำคืนนี้ร้านอาหารหรูถูกตกแต่งด้วยแสงทองอุ่น เสียงเครื่องแก้วกระทบกันเบาๆก้องอยู่ในอากาศ ซีอีโอหนุ่มนั่งอยู่ที่โต๊ะกลาง สูทสีดำเข้มเรียบหรูพอดีกับตัวเขา ใบหน้าของเขาเย็นชาเหมือนน้ำแข็ง ไม่มีใครกล้าเข้ามาใกล้ แต่เมื่อประตูเปิดเสียงกริ่งเล็กๆดังก้อง พนักงานเสิร์ฟหญิงสาวก้าวเข้ามาเพียงคนเดียว รอยยิ้มเล็กๆของเธอช่างแปลกตา ดวงตาสีเข้มของเธอจับจ้องเขา ความเย็นชาในใจของซีอีโอเริ่มสั่นไหว กลิ่นอาหารหอมหวานลอยมาแต่จมูก แต่กลับเหมือนมีความเงียบที่หนักอึ้งแทรกเข้ามา มือของเขาจับแก้วไวน์แน่นขึ้น ทุกเสียงรอบตัวกลับชัดเจนเกินไป เสียงหัวใจเต้นรัวเหมือนกลองในอก เธอวางจานอาหารลงบนโต๊ะอย่างระมัดระวัง มือของเธอสั่นเล็กน้อย แต่ไม่ถึงกับเห็นชัด สายตาของเธอสบกับเขาอีกครั้ง ราวกับรู้ลึกถึงความลับที่เขาเก็บไว้ ซีอีโอรู้สึกว่าลมหายใจตัวเองหยุดชั่วขณะ แสงไฟสะท้อนบนเพชรแหวนของเขา แต่ความอบอุ่นจากแสงไฟนั้นกลับไม่อาจเข้าถึงใจ ทุกท่าทีของเธอเรียบง่ายแต่ทรงพลัง ความเงียบกลับกดดัน จนเขาแทบหายใจไม่ออก แล้วเสียงกริ่งเล็กๆ อีกครั้งก็ดังก้องขึ้น เธอก้าวไปด้านหลังโต๊ะอย่างช้าๆ แต่สายตาของเธอยังคงไม่ละจากเขา เหมือนมีแรงบางอย่างดึงเขาเข้าไป หัวใจเขาเต้นแรงเกินกว่าจะควบคุม ความรู้สึกที่เขาไม่เคยเจอมาก่อนแผ่เข้ามาเต็มตัว เขาพยายามหาคำพูด แต่ลิ้นเหมือนแข็งทื่อ เสียงรอบตัวเงียบจนแทบฟังเสียงเรียกของตัวเอง กลิ่นอาหารกลิ่นน้ำหอมของเธอ สัมผัสที่สายตาของเธอส่งมา ทุกสิ่งเข้ามาผสมกันจนเขาแทบล้ม สายตาของเธอยังคงจับจ้องเขาอย่างไม่กระพริบ ราวกับมองทะลุทุกความลับในใจ ซีอีโอพยายามขยับตัวแต่ร่างกายกลับแข็งทื่อ ความเย็นชาในใจเริ่มแตกสลายเป็นเสียงเล็กๆ เธอก้าวใกล้ขึ้นช้าๆ แต่ไม่ใช่เพียงการเคลื่อนที่ แต่เป็นการก้าวเข้าไปในโลกส่วนตัวของเขา กลิ่นน้ำหอมอ่อนๆผสมกับกลิ่นอาหารทำให้เขามึนงง ความอบอุ่นจากร่างกายของเธอรุกเข้ามา ราวกับพลังบางอย่างดึงเขาไว้ไม่ให้ถอย เสียงหัวใจเขาเต้นรัวเกินกว่าจะควบคุม มือทั้งสองข้างสั่นโดยไม่รู้ตัว ทุกคำพูดที่อยากเอ่ยติดอยู่ที่คอ ราวกับโลกนี้หยุดหมุนเพียงเพราะสายตาของเธอ แล้วเธอเอื้อมมือมาแตะโต๊ะใกล้มือเขา แต่ปลายนิ้วสัมผัสเพียงเล็กน้อย ความรู้สึกเหมือนไฟลุกไหม้ไล่ผ่านร่างเขา ซีอีโอพยายามหายใจเข้าลึก แต่เหมือนมีใครจับอกเขาไว้แน่น สายตาของเธอสบกับเขาอีกครั้ง แล้วรอยยิ้มบางๆปรากฏขึ้น แต่รอยยิ้มนั้นไม่เหมือนรอยยิ้มทั่วไป มันเหมือนคำท้าทาย เหมือนเธอรู้ว่าเขาไม่เคยเจอใครแบบนี้มาก่อน ทุกเสียงรอบตัวจางลงเหลือเพียงเสียงหัวใจของเขาเอง เขาสัมผัสถึงความร้อนแรงที่เติบโตจากใจ ร่างกายเหมือนถูกควบคุมด้วยแรงบางอย่าง ไม่ใช่ด้วยความคิดแต่ด้วยความรู้สึกที่ไม่อาจอธิบาย เธอก้าวเข้ามาใกล้กว่าที่ควรจะเป็น ทุกการเคลื่อนไหวของเธอราวกับสร้างแรงดึงดูด เขาอยากลุกหนีแต่ร่างกายไม่ฟังคำสั่ง หัวใจเต้นแรงจนแทบระเบิด ความเงียบรอบตัวกลับกลายเป็นการเตือน เหมือนมีบางสิ่งกำลังเกิดขึ้นที่เขาไม่สามารถรับมือ แล้วในพริบตาเดียว เธอหยุดอยู่หน้าตัวเขา สายตาของเธอลึกจนเขาหวั่นไหว ปากของเธอคลี่ยิ้ม และบอกเพียงคำเดียว แต่คำเดียวนี้กลับสั่นสะเทือนใจเขา เหมือนโลกทั้งใบหยุดหมุน เขารู้สึกถึงความจริงที่ไม่เคยคาดคิด ทุกอย่างที่เขาเคยควบคุมได้ ตอนนี้ถูกเธอครอบงำโดยสมบูรณ์ และในความมืดมิดของร้านอาหารหรู เขารู้เพียงว่าชีวิตของเขาจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป สายตาของเธอยังคงจ้องเขาอย่างไม่ละสาย ราวกับอ่านทุกความคิดทุกความลับในใจ เขารู้สึกเหมือนถูกมองทะลุจนทุกความมั่นใจที่เคยมีสั่นคลอน เสียงหัวใจเต้นรัวจนแทบระเบิด แต่เขาไม่กล้าขยับไม่กล้าเอ่ยคำใด ความมืดมิดรอบตัวกลืนทุกสิ่ง เหลือเพียงเงาของเธอและเขา แสงทองอุ่นๆจากโคมไฟสะท้อนบนโต๊ะ เงาของเธอพร่างพรายบนพื้นไม้ขัดมัน ทำให้เขารู้สึกเหมือนโลกทั้งใบหดตัวเหลือเพียงสองคน แล้วเธอก้าวใกล้ขึ้นอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ช้ากว่าครั้งก่อน ทุกการเคลื่อนไหวช่างมีเสน่ห์และเต็มไปด้วยพลังบางอย่าง เขาอยากลุกหนีแต่ร่างกายแข็งทื่อเกินกว่าจะฟังคำสั่ง กลิ่นน้ำหอมอ่อนๆของเธอกับกลิ่นอาหารผสมกัน กระตุ้นประสาทสัมผัสเขา จนแทบจะทนไม่ไหว มือของเธอสัมผัสโต๊ะข้างมือเขาอีกครั้ง แต่เพียงปลายนิ้วสัมผัสก็เหมือนไฟลุกไหม้ในใจ เขารู้สึกถึงความอบอุ่นและแรงดึงบางอย่าง ทุกสิ่งรอบตัวเงียบจนได้ยินเสียงลมหายใจตัวเองชัดเจน ดวงตาเขาเริ่มพร่ามัวด้วยความสับสนและความตื่นตระหนก เธอเอื้อมมือไปแตะแขนเขาเบาๆ ความรู้สึกแปลกประหลาดวิ่งผ่านร่าง ร่างกายเขาสั่นเทาโดยไม่รู้ตัว หัวใจเต้นแรงจนเหมือนจะทะลุอก เขาอยากหายใจเข้าลึกแต่เหมือนอากาศรอบตัวถูกดึงออกไปหมด ความเงียบกลับกลายเป็นความกดดันที่ทำให้แทบขาดใจ แล้วเธอยิ้มอีกครั้ง รอยยิ้มนี้ไม่เหมือนครั้งก่อน มันเต็มไปด้วยความลึกลับและความท้าทาย เหมือนเธอรู้ทุกความอ่อนแอของเขา เหมือนเธอคาดเดาได้ทุกความรู้สึกที่ซ่อนอยู่ เขาอยากหลบตาแต่ร่างกายกลับขยับไม่ได้ สายตาของเธอเริ่มรุกล้ำเข้ามาใกล้กว่าที่ควรจะเป็น ดวงตาเธอประกายบางอย่าง ราวกับซ่อนความลับใหญ่ไว้ เขารู้สึกถึงแรงดึงดูดไม่อาจต้านทาน ราวกับโลกทั้งใบกำลังหมุนรอบเธอเพียงคนเดียว เสียงกริ่งเล็กๆจากประตูดังขึ้นอีกครั้ง แต่คราวนี้เหมือนเป็นสัญญาณเตือน เขารู้สึกถึงความตึงเครียดที่สูงขึ้น ทุกประสาทสัมผัสถูกปลุกจนถึงขีดสุด กลิ่นอาหารกลิ่นน้ำหอมทุกสัมผัส รวมเป็นความร้อนแรงในใจ ร่างกายเขาเต้นแรงเกินกว่าจะควบคุม และทันใดนั้น เธอเอื้อมมือมาจับมือเขาอย่างเต็มแรง สายตาที่สบกันทำให้เขาแทบหยุดหายใจ ความรู้สึกที่ไม่เคยสัมผัสมาก่อนพุ่งเข้ามาเต็มร่าง เหมือนทั้งโลกหยุดหมุน ทั้งความเงียบทั้งความตึงเครียดทั้งแรงดึงดูด รวมกันจนเขารู้สึกเหมือนจะหลุดไป หัวใจเขาเต้นแรงจนแทบระเบิด เหงื่อเย็นไหลตามหลังคอ เขาอยากลุกหนี แต่ร่างกายกลับไม่ฟังคำสั่ง และในวินาทีนั้น เขารู้สึกถึงความจริงที่เปลี่ยนชีวิตเขา ทุกสิ่งที่เคยมั่นคงกลับถูกสั่นสะเทือน และเขารู้แน่ว่า หลังจากคืนนี้ โลกของเขาจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป สายตาของเธอยังคงจับจ้องเขาอย่างไม่ลดละ เหมือนพยายามค้นหาอะไรบางอย่างในใจเขา หัวใจเขาเต้นรัวเกินกว่าจะคิดอะไรได้ ความเย็นชาที่เขาเคยมีหายไปอย่างสิ้นเชิง เธอค่อยๆก้าวเข้ามาใกล้มากขึ้น แต่ทุกการเคลื่อนไหวเหมือนมีพลังดึงดูด เขาอยากหันหนีแต่ร่างกายเหมือนติดอยู่กับที่ ทุกเสียงรอบตัวหายไปเหลือเพียงเสียงหัวใจเขาเอง มือเธอสั่นเล็กน้อยก่อนแตะลงบนมือเขา ความอบอุ่นจากผิวเธอส่งตรงเข้าสู่หัวใจเขา เขารู้สึกทั้งตื่นเต้นและหวาดกลัวในเวลาเดียวกัน สายตาของเธอไม่ละจากเขาราวกับต้องการให้เขารับรู้บางสิ่ง เสียงกริ่งประตูดังเบาๆอีกครั้ง แต่รอบตัวกลับเงียบจนแทบได้ยินเสียงเลือดตัวเอง ความรู้สึกแปลกประหลาดแผ่เข้ามาเต็มตัว ราวกับทั้งโลกหยุดหมุนเพื่อเธอเพียงคนเดียว เธอเอียงหน้าใกล้เขา หายใจอุ่นๆปะทะแก้มเขาเบาๆ ความรู้สึกที่เขาไม่เคยเจอมาก่อนพุ่งเข้ามา เหมือนมีไฟบางอย่างลุกไหม้ภายใน เขารู้สึกทั้งหวั่นไหวทั้งสะพรึงในเวลาเดียวกัน แล้วเธอก็พูดเบาๆ คำพูดเพียงไม่กี่คำแต่เหมือนแรงสั่นสะเทือน ทำให้เขารู้สึกเหมือนโลกทั้งใบพังทลาย ทุกความมั่นใจทุกความเย็นชาทุกสิ่งที่เคยควบคุม กลับพังทลายลงทันที เขาพยายามหายใจเข้าลึก แต่ร่างกายกลับสั่นไม่หยุด มือทั้งสองข้างของเขาเหงื่อซึมเย็น ความจริงบางอย่างแทรกเข้ามาในใจ เขาไม่สามารถปฏิเสธได้อีกต่อไป และทันใดนั้น เธอก็ยืนใกล้เขามากขึ้น ใบหน้าใกล้ชิดราวกับจะซ่อนทุกความรู้สึกในใจเขา เขารู้สึกทั้งกลัวทั้งตื่นเต้น ทุกอย่างที่เขาเคยรู้สึกเกี่ยวกับความรัก กลับพังทลายเพียงเพราะผู้หญิงคนนี้ เสียงหัวใจเต้นรัวจนเหมือนจะหลุดออกจากอก ความตึงเครียดความอบอุ่น ความรู้สึกลึกลับ ทุกสิ่งรวมกันจนเขาแทบจะรับไม่ไหว และในวินาทีเดียว เธอยิ้มอีกครั้ง รอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความลึกลับและอำนาจบางอย่าง ซีอีโอหนุ่มรู้ทันที ว่าหลังจากคืนนี้ ชีวิตของเขาจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ความเย็นชาและความเข้มแข็งที่เคยมี ถูกสั่นสะเทือนจนไม่เหลือร่องรอย และเขารู้เพียงอย่างเดียว ว่าเรื่องราวบางอย่างกำลังเริ่มต้น เรื่องราวที่จะทำให้หัวใจเขาแตกสลาย และเต็มไปด้วยความรักในเวลาเดียวกัน สายตาของเธอยังคงเจาะลึกเข้าไปในใจเขา เหมือนกำลังอ่านทุกความคิดและความลับที่เขาไม่เคยบอกใคร ซีอีโอหนุ่มรู้สึกทั้งหวาดกลัวและตื่นเต้นในเวลาเดียวกัน ร่างกายแข็งทื่อเกินกว่าจะเคลื่อนไหว แต่หัวใจกลับเต้นแรงจนแทบระเบิด เธอยิ้มบางๆอีกครั้ง รอยยิ้มนี้เต็มไปด้วยความลึกลับและความเข้าใจ เขารู้สึกเหมือนถูกดึงเข้าไปในโลกของเธอโดยไม่สามารถหลบหนี ทุกเสียงรอบตัวจางหาย เหลือเพียงลมหายใจและจังหวะหัวใจของตัวเอง เธอเอื้อมมือไปแตะมือเขา ปลายนิ้วเธอเย็นแต่ส่งแรงบางอย่างผ่านเข้ามา เขาสะดุ้งเพราะความรู้สึกที่ไม่เคยสัมผัสมาก่อน ราวกับไฟลุกไหม้ในอก หัวใจเขาเต้นแรงจนเหมือนจะหลุดออกมา สายตาของเธอจ้องลึกเข้าไป เหมือนเธอเห็นทุกความอ่อนแอทุกความปรารถนาทุกความหวาดกลัว เขาพยายามจะหายใจเข้าลึก แต่เหมือนอากาศรอบตัวถูกดึงออกไป ทุกประสาทสัมผัสตื่นตัวจนแทบระเบิด แล้วเธอก็เอียงหน้าเข้ามาใกล้ ลมหายใจอุ่นๆของเธอพัดผ่านแก้มเขา เขารู้สึกถึงแรงดึงดูดบางอย่าง ร่างกายตอบสนองอย่างที่เขาไม่เคยควบคุมได้ ความอบอุ่น ความตึงเครียด ความรู้สึกลึกลับ ทั้งหมดผสมผสานกันจนเขารู้สึกเหมือนจะหลุดไป เสียงหัวใจเขาเต้นรัวจนเหมือนกลองในอก เขาพยายามพูดอะไรสักอย่าง แต่ลิ้นเหมือนแข็งทื่อ ทุกคำที่อยากเอ่ยติดอยู่ในคอ และในวินาทีนั้น เธอก็เอื้อมมือมาจับแขนเขาอย่างแน่น สายตาของเธอยังคงไม่ละจากเขา เขารู้สึกทั้งกลัวทั้งหวั่นไหว ทุกความเย็นชาความเข้มแข็งความมั่นใจ ถูกสั่นสะเทือนจนไม่เหลือร่องรอย ความจริงบางอย่างพุ่งเข้ามาในใจ เขารู้ว่าหลังจากคืนนี้ ชีวิตของเขาจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป แต่แล้วในพริบตาเดียว เธอถอยกลับเล็กน้อย และรอยยิ้มของเธอก็เปลี่ยนเป็นความลึกลับ ราวกับซ่อนความลับใหญ่ไว้ เธอก้มหน้าลงมองที่โต๊ะแล้วเอ่ยคำพูดเพียงหนึ่งเดียว คำพูดที่เขาไม่เคยคาดคิดมาก่อน คำพูดนั้นทำให้เขาแทบหยุดหายใจ ทุกสิ่งรอบตัวเหมือนหยุดชั่วขณะ เสียงเครื่องแก้วเสียงลมหายใจทุกสิ่งจางหาย เหลือเพียงความเงียบและแรงดึงดูดที่เธอสร้างขึ้น ซีอีโอหนุ่มรู้สึกถึงความจริงที่ลึกซึ้ง ความรู้สึกที่เขาไม่สามารถปฏิเสธได้ และความลับบางอย่างที่เธอซ่อนอยู่ จะเปลี่ยนชีวิตเขาไปตลอดกาล เธอถอนมือออกอย่างช้าๆ สายตาของเธอยังคงอบอุ่น แต่เต็มไปด้วยความลึกลับ รอยยิ้มเล็กๆปรากฏบนใบหน้า เหมือนบอกว่าเธอเข้าใจทุกความรู้สึกของเขา ซีอีโอหนุ่มค่อยๆหายใจเข้าลึก ความเย็นชาที่เคยมีค่อยๆจางลง หัวใจที่เต้นรัวเริ่มสงบ แต่ยังคงเหลือความอบอุ่นและแรงสั่นสะเทือนภายใน เธอก้าวถอยหลัง แล้วชี้ไปที่ประตูทางออก ร่างกายเขาอยากตามแต่เขารู้ว่าเวลานี้ คือเวลาที่ต้องเก็บความรู้สึกนั้นไว้ในใจ และปล่อยให้มันเติบโตอย่างเงียบๆ คืนนี้ฉันอยากให้คุณรู้จักตัวเองมากขึ้น เสียงเธอเบาแต่ชัดเจน ทำให้เขารู้สึกถึงความจริงบางอย่าง ความรู้สึกที่ไม่เคยมีใครปลุกให้ตื่นมาก่อน เธอหมุนตัวออกไป เสียงก้าวเท้าของเธอจางหายไปในความเงียบของร้าน เหลือเพียงเขานั่งอยู่ที่โต๊ะ หัวใจยังเต้นแรงแต่เต็มไปด้วยความสงบ เขารู้ว่าชีวิตเขาเปลี่ยนไปตลอดกาล แม้ว่าเธอจะจากไป ความอบอุ่นความลึกลับและแรงดึงดูด ยังคงค้างอยู่ในหัวใจของเขา และเขารู้ว่า เรื่องราวของเขากับเธอเพิ่งเริ่มต้น